ตอนที่สิบสอง จดหมายรัก ติ๊งพ้นขีดอันตราย host ได้รับคะแนนสะสมสิบคะแนน ครั้นได้ยินเสียงเตือนจากระบบกู้ซีเฉียวก็ค่อยๆชะลอฝีเท้า สถานะปรมาจารย์ด้านวิทยายุทธนับว่าไม่เลวทีเดียว เธอสัมผัสได้ว่าร่างกายภายในของเธอเปี่ยมไปด้วยกำลังมหาศาลเพียงหมัดเดียวก็สามารถล้มต้นไม้ต้นหนึ่งได้ ให้ฉันมีสถานะแบบนี้ต่อไปไม่ได้เหรอตอนฉันไม่มีเงินจะได้เอาวิชานี้ไปหากินข้างถนนก็ยังได้ ร้านค้าในระบบมีขายสถานะถาวรหากระบบพัฒนาถึงระดับสามก็จะสามารถซื้อได้ งั้นต้องใช้กี่คะแนน กู้เฉียวสงสัยขนาดสถานะปรมาจารย์ยังซื้อได้ระบบนี้ไม่วิเศษเกินไปหน่อยหรือ เสียงของระบบเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด สองพัน คะแนนแต่ฉันไม่แนะนำให้คุณซื้อไอเทมนั้น เฉียวเหมยเหรินหากคุณต้องการเป็นปรมาจารย์ด้านวิทยายุทธ คุณสามารถแลกคะแนนกับเวลาในพื้นที่เสมือนจริงเพื่อฝึกร่างกายการใช้ทางลัดไม่ใช่วิธีที่ดี ติ๊งระบบตรวจพบว่าความรู้สึกดีที่อูหงเหวินมีต่อคุณอยู่ในระดับสามสิบแปด ไม่ทราบว่าต้องการจัดประเภทอยู่ในหมวดหมู่มิตรหรือไม่ ไม่ต้อง กู้ซีเฉียวปฏิเสธทันควันเธอย้ายหนังสือจากมือซ้ายมาถือมือขวา วางใจได้ฉันก็แค่ถามเฉยๆความสามารถที่ฝึกฝนด้วยตัวเองจึงจะเรียกว่าเป็นความสามารถที่แท้จริงรอฉันมีเวลาเมื่อไหร่ไว้ค่อยไปเรียน หากชาติที่แล้วเธอได้ร่ำเรียนทักษะทุกอย่างจนครบถ้วนเธอคงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นในชาตินี้เธอจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องเช่นนั้นอีก ขอบคุณเธอชื่ออะไร อูหงเหวินเห็นว่ากู้ซีเฉียวกำลังจะเดินจากไปสติถึงได้กลับเข้าที่เขาเตรียมจะเอื้อมมือจะไปคว้าแขนของหญิงสาว กู้ซีเฉียวที่ยังอยู่ในสถานะปรมาจารย์ด้านวิทยายุทธตอบสนองว่องไวเธอขยับหลบในชั่วพริบตาเขาจึงจับไม่โดน ไม่ต้องขอบคุณฉันไม่ได้ทำเพื่อนาย อูหงเหวินไม่เชื่อคำพูดของเธอเขาเกาหัวแกรกๆใบหน้าเรื่อสีเล็กน้อย ลมหายใจหลังจากวิ่งยังคงหอบรัวหน้าขาวมีเหงื่อซึมจนเปียกชุ่มแขนเสื้อสั้นๆของชุดนักเรียนถูกถกขึ้นไป แววตาสุกใสประหนึ่งแสงดาวระยิบระยับสีดำสนิทวาวาม ชายหนุ่มคลี่ยิ้มคนมากมายที่เห็นเขาต่างก็วิ่งหนีไปมีแต่เธอที่ยอมช่วย ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรเธอก็มาปรากฏตัวในตอนที่ทุกคนหนีหายเรื่องนี้เขารู้ดีที่สุด เธอเป็นคนดี นั่นนายคิดไปเองทั้งนั้นกู้ซีเฉียวไม่ใคร่จะต่อความยาวสาวความยืดเธอเดินหน้าต่อพลางกวาดสายตามองไปรอบๆเวลานี้จะไม่มีแท็กซี่สักคันเลยเหรอ จูจูอูหงเหวินที่เดินตามอยู่ด้านหลังก็ชะงักฝีเท้าเขามองเงาร่างบางก่อนที่ความคิดหนึ่งจะผุดขึ้นในหัวใบหน้าหล่อเหลากล่าว ฉันนึกออกแล้วเธอคือกู้ซีเฉียวใช่หรือเปล่าคราวก่อนเธอ ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาพบกู้ซีเฉียวความรู้สึกเดียวที่อุงเหวินมีต่อคนชื่อกู้ซีเฉียวคือ ขยะแขยง เพิ่งมานึกได้เอาป่านนี้อูหงเหวินไม่รู้ว่าตัวเองควรทำเช่นไร ความทรงจำเกี่ยวกับจดหมายรักฉบับนั้นช่างฝังลึก เขาจำได้ว่ากู้ซีจินผู้เป็นดาวของห้องนำจดหมายฉบับนั้นมาให้เขาแต่กลับถูกคนในห้องแย่งไป กระดาษสีชมพูที่ถูกบรรจงพับเป็นรูปหัวใจเห็นได้ชัดว่าคนทำตั้งใจเพียงใด แต่ตอนที่จดหมายฉบับนั้นถูกอ่านออกมาดังๆเพื่อนๆในห้องก็ขำขันกับเรื่องนี้อยู่นานเป็นสัปดาห์นั่นเป็นสาเหตุที่อูหงเหวินรู้สึกแขยงทันทีที่ได้ยินชื่อกู้ซีเฉียว จดหมายรักของหญิงสาวถูกอ่านต่อหน้าคนจำนวนมากกลายเป็นข่าวลือไปทั่วทั้งโรงเรียน ข่าวลือจะมีผลกับเด็กนักเรียนหญิงม หก มากแค่ไหนเขาไม่ทราบแต่หากเป็นเขาเขาคงรับไม่ไหวแน่ๆอูหงเหวินชะงักงัน ต้องมีความอดทนขั้นไหนถึงจะทนกับข่าวลือพวกนั้นได้ ชายหนุ่มยังยืนนิ่งอยู่ที่เก่าเฝ้ามองเงานั้นเดินห่างออกไปเรื่อยๆเขารู้สึกขลาดกลัวและละอายใจเกินจะกล่าวรู้สึกราวกับมีมือที่มองไม่เห็นฉีกหัวใจของเขาออกเป็นเสี่ยงๆร่างนั้นทั้งผอมและบอบบางใบหน้าเรียวเล็กนวลขาวประดุจหยก ยามวิ่งใบหน้าของเธอแดงระเรื่อดวงตาสุกสกาวของเธอชัดเจนจนสะท้อนใบหน้าของเขาได้ อูหงเหวินรู้สึกขมขื่นจับใจเธอยังเด็กเพิ่งย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ได้ไม่นานแต่กลับถูกคนเหล่านี้ผลักไส หากเขารู้แต่แรกไหนเลยจะมีแต่แรกมากมายปานนั้น จดหมายกู้ซีเฉียวหรี่ตาคิดแต่คิดไม่ออกและเลือกจะไม่สนใจ ไม่เห็นมีความทรงจำเช่นนั้นอยู่เลยอีกทั้งยังไม่มีความจำเป็นต้องไปรื้อฟื้น เธอค่อยๆก้าวเหยียบหินก้อนหนึ่งในตาดำสนิทและดูเหม่อลอยประหนึ่งว่ากำลังคิดเรื่องใดอยู่ รถแท็กซี่หลายคันขับผ่านมาแต่ทว่าไม่ได้จอด เนื่องจากบริเวณนั้นอยู่ใกล้โรงเรียนคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นส่วนใหญ่เป็นเหล่าผู้ปกครองของนักเรียน ส่วนมากจะเดินผ่านไปด้วยท่าทีรีบร้อนพร้อมใบหน้าเฉยเมยถึงขั้นเย็นชา กู้ซีเฉียวหรี่ตามองไปเบื้องหน้าเห็นคู่สามีภรรยาสูงวัยกำลังเดินประคองกันไปศีรษะของพวกเขาขาวโพลน ฝีก้าวเชื่องช้าทุลักทุเลแต่ไม่ว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาจะดูเย็นชาเพียงใดก็จะหันมาส่งยิ้มให้ทั้งคู่ก่อนจะเบี่ยงตัวหลบทางให้ เธอเหม่อจ้องจนกระทั่งมีเสียงแตรบาดหูดังขึ้นข้างตัว รถบูกติจอดรอท่าอยู่นานแล้วรถหรูดึงดูดสายตาคนรอบข้าง เมื่อเห็นว่ากู้ซีเฉียวยังคงนิ่งเจียงซูเสวียนจึงกดแตรอีกครั้งพลางเปิดประตู ขึ้นมา คราวนี้เจียงซูเสวียนไม่ได้ถามที่อยู่ของเธอเขาขับตรงไปที่คฤหาสน์กู้ ยามที่รถจอดติดไฟแดงชายหนุ่มหันหน้ามามองข้างๆอย่างอดไม่ได้ เด็กสาวนั่งอยู่บนที่นั่งข้างคนขับก้มหน้าเธอและดูว่าง่ายแต่เขารู้สึกได้ว่าเธอแค่นิ่งยามที่อยู่ต่อหน้าเขาเท่านั้น รอคนอยู่เหรอ โทนเสียงของชายหนุ่มเย็นชาริมฝีปากบางเม้มลงคิ้วเรียวประหนึ่งคมของดาบแววตาลุ่มลึกราวกับว่าสามารถมองทุกสิ่งได้ทะลุปรุโปร่ง ท่าทีเย็นชาไม่เป็นมิตรทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าใกล้ หากเป็นเพื่อนกับคนอย่างเขาชีวิตคงขมขื่นเอาเรื่องคนประเภทนี้รังแต่จะทำลายสีสันในชีวิตของคนอื่น เปล่าฉันกำลังรอแท็กซี่ค่ะ กู้ซีเฉียวหลุดจากภวังค์เธอกำชายเสื้อเจียงซูเสวียนดูว่างนะถึงได้โผล่มาทันเวลาเช่นนี้ แล้วคนที่บ้านล่ะเลิกเรียนแล้วไม่มีใครมารับเลยเหรอ เจียงซูเสวียนนึกถึงข้อมูลในกล่องข้อความอีเมลแล้วขมวดคิ้วมุ่น ถึงอย่างไรตระกูลกู้ก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมื่อเอาอีกหนึ่งชีวิตกลับมาอยู่ที่บ้านก็ควรดูแลให้ดี คนในเมืองเอ็นต่างก็ทราบว่าคุณผู้หญิงกู้เป็นคนใจกว้างเหตุใดลับหลังถึงได้ไม่ดูดำดูดีเธอเช่นนี้ ถึงอย่างไรเธอก็ยังเป็นเด็กปล่อยให้กลับจากโรงเรียนเช่นนี้ได้อย่างไร หากมิใช่เพราะเขาขับรถผ่านมาพอดีเด็กคนนี้จะต้องยืนรอไปอีกนานแค่ไหน เธอกลับบ้านไปเกือบจะครบเดือนแล้วแต่ยังดูไม่สบายอยู่นี่คือวิธีที่คนตระกูลกู้ดูแลคนในบ้านหรอกหรือ เจียงซูเสวียนไม่ประทับใจตระกูลกู้เอาเสียเลย จะให้รับอะไรอีกอย่างคุณก็มารับฉันแล้วนี่คะ กู้ซีเฉียวหัวเราะคิกคักเธอไม่ได้รู้สึกแย่เลยสักนิด เจียงซูเสวียนรีตาในตาดำมาเมื่อมเปล่งประกายมุ่งร้ายแต่โชคดีที่ปกติแล้วเขาไม่ค่อยให้ใครเข้าใกล้ ฉะนั้นกู้ซีเฉียวจึงไม่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้ เขาข่มอารมณ์โกรธแล้วออกรถพยายามควบคุมน้ำเสียงให้อ่อนโยนกว่าก่อนแต่ถึงอย่างนั้นน้ำเสียงยังเจือไปด้วยความไม่พอใจ ที่ให้มือถือไปไม่ได้ให้เอาไปตั้งโชว์ ทำไมไม่โทรหาเขาเล่า เจียงซูเสวียนกดบริเวณขมับรู้สึกปวดหนึบๆเขารู้ดีว่าเธอพยายามระวัง เธอเป็นพวกกลัวว่าตนเองจะสร้างความลำบากให้กับคนอื่น ส่วนเขาก็บอกได้ไม่เต็มปากว่าตัวเองช่วยแบ่งเบาความลำบากนั้นได้เพราะไม่มีสถานะจะทำเช่นนั้น เดิมทีเขาอยากจะถามเธอเรื่องเอกสารชุดนั้นแต่ทว่าตอนนี้กลับไม่มีอารมณ์จะถาม ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องหนังสือเขาก็รู้ทันทีว่าเธอเข้ามาที่นี่ นอกจากเธอแล้วจะมีใครที่ช่วยเขากู้ข้อมูลชุดนั้นกลับมาหรือต่อให้ไม่ถามเขาก็ทราบ รถยนต์มาถึงที่หมายกู้ซีเฉียวโบกมือก่อนจะลงจากรถ เจียงซูเสวียนนั่งรออยู่บนรถพักหนึ่งความอดทนหนนี้มีมากกว่าคราวก่อน เขาเพียงแต่ลดกระจกหยิบซองบุหรี่จากด้านหน้ารถทั้งที่ไม่ได้อยากสูบ ปกติแล้วปีหนึ่งเขาสูบบุหรี่แทบจะนับมวนได้ แต่ตั้งแต่พบเธอปริมาณการสูบของเขาก็แทบจะเทียบเท่าปริมาณการสูบในหนึ่งปี ในขณะนั้นโทรศัพท์ของชายหนุ่มส่งเสียงร้องหลายครั้งทว่าเขาไม่สนใจ ประตูเหล็กยังคงปิดสนิทเจียงซูเสวียนวางมือลงบนพวงมาลัยใบหน้าคมคายซ่อนอยู่หลังกลุ่มควันจางๆนิ้วของเขาขยับเป็นจังหวะแววตาลุ่มลึกขึ้นทุกขณะแสงขาววับวาบปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้วก่อนจะหายวับไป ในเวลานั้นเองประตูที่ปิดสนิทก็ค่อยๆเปิดออก เมื่อเห็นเด็กสาวเดินเข้าไปในตัวบ้านแล้วเขาจึงดับบุหรี่และขับรถออกไป ตอนที่สิบสาม ระดับความรู้สึกดีของเจียงซูเสวียน ตอนที่กู้ซีเฉียวกลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลกู้คนในบ้านทานมื้อค่ำเรียบร้อยแล้ว คนรับใช้ขมวดคิ้วมองประตูเพราะจำได้ว่าตัวเองปิดประตูสนิทแล้วมิใช่หรือ สุวรรณเอ๋อนั่งอยู่ในห้องรับแขกหางตาของเธอเหลือบไปเห็นคนที่กำลังเดินเข้ามารอยยิ้มเปื้อนหน้าหายวับในชั่วพริบตา เธอค่อยๆวางสร้อยคอในมือด้วยท่าทีเย็นชา ป้าหวังเอารองเท้าเดินในบ้านให้คุณหนูเล็กเธอไม่รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เธออยู่ที่นี่มาตั้งกี่ปีแล้วยังไม่รู้อีกหรือพื้นนี่ก็เพิ่งถูกลับมาก็ไม่รู้จักเปลี่ยนรองเท้าคนข้างนอกเขาคงหาว่าฉันสอนไม่ดี เมื่อคนตระกูลสยากลับไปแล้วสุวรรณเอ๋อก็เฝ้าจับผิดเธอแม้เธอจะกล่าวเช่นนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คนรับใช้นำรองเท้ามาให้จริงๆโดยปกติแล้วคนรับใช้เหล่านี้ก็เห็นตัวอย่างจากบรรดาเจ้านายในเมื่อตระกูลสยาไม่อยู่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไว้หน้า กู้ซีเฉียวที่กำลังจะก้าวเดินหดเท้ากลับไปเธอก้มศีรษะขนตายาวไหววูบ ร่างเพรียวบางยืนตัวตรงอยู่ที่หน้าประตูเธอค้อมตัวลงแช่มช้าก้มถอดรองเท้าและเดินเท้าเปล่าจากหน้าประตูขึ้นไปชั้นบน เธอเคลื่อนไหวคล่องแคล่วคนรับใช้ยังไม่ทันจะขยับตัวเธอก็ขึ้นไปชั้นบนเสียแล้ว แผ่นหลังของเธอเหยียดตรงปลอยผมที่ปรกลงมาบดบังสีหน้าเท้าเปลือยเปล่าเนียนใสประดุจหยกผอมจนเห็นกระดูกชัดเจน ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุใดเธอที่มักจะเจียมเนื้อเจียมตัวเสมือนว่าไม่มีตัวตนอยู่ในบ้านหลังนี้แต่ในเวลานี้กลับทำให้คนอื่นรู้สึกทนไม่ได้ เรือนร่างซูบผอมทำให้คนเห็นรู้สึกปวดใจ เธอผอมบางเช่นนี้มานานแล้วแต่จู่ๆวันนี้กู้จูฮุยกลับทนไม่ได้เสียอย่างนั้น เขาวางถ้วยชาในมือรอให้กู้ซีเฉียวเดินไปจนพ้นสายตาแล้วจึงขมวดคิ้วพลางกล่าว กู้ซีเฉียวเพิ่งจะย้ายจากบ้านแม่บุญธรรมมาได้ไม่นาน แกคงยังไม่ชินเรื่องเล็กๆปล่อยๆไปบ้างก็ดีอย่าไปบังคับแกถึงขั้นแกต้องถอดรองเท้าเดินเลย วันเออถึงอย่างไรแกก็เป็นลูกผมอะไรหยวนหยวนได้ก็หยวนหยวนไปเถอะ กู้จูฮุยคุณอย่ามาทำเป็นพูดดีหน่อยเลย คุณปู่พาเด็กคนนั้นกลับมาไม่ถามความเห็นของฉันสักคำฉันโกรธแต่ก็พยายามไม่พูดอะไร ของอะไรดีๆฉันก็ให้ไม่เคยขาดตกบกพร่องฉันทำผิดต่อเด็กคนนั้นงั้นหรือ ตอนนี้ฉันก็สอนเธอเรื่องมารยาทฉันตำหนิรุนแรงที่ไหนกัน ที่ฉันทำก็เพื่อตัวเด็กคนนั้นอีกหน่อยจะได้ไม่ทำให้ตระกูลกู้ต้องขายหน้า เด็กคนนั้นกลับมาดึกดึกดื่นดื่นไม่รู้ว่าไปทำอะไรอยู่ข้างนอก ทำไมคะฉันแค่สอนแกเท่านี้คุณก็เป็นเดือดเป็นร้อนแล้วเหรอ เด็กคนนั้นก็เหมือนแม่ของแกเก่งแต่หวานเสน่ห์ สุวรรณเอ๋ยเย้ยหยันเสียงเย็นก่อนจะหนีขึ้นไปชั้นบนไม่คิดจะสนทนากับกู้จูฮุยต่อ กู้จูฮุยนิ้วหน้าเพราะรู้สึกว่าตนเองคงพูดแรงเกินไป อีกอย่างการที่กู้สีเฉียวยังอยู่ในบ้านหลังนี้ก็เป็นเหมือนเสี้ยนหนามในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และเป็นมลทินในชีวิตของเขาด้วยกู้จูฮุยขมวดคิ้วมุ่น เมื่อไตร่ตรองแล้วสุวาเอ๋อกล่าวไม่ผิดการที่กู้ซีเฉียวจะอยู่ที่นี่เธอก็ต้องเรียนรู้มารยาทไว้บ้าง หากจะพูดกันตามตรงทายาทของตระกูลกู้ก็มีเพียงเด็กสาวทั้งสอง หากกู้ซีเฉียวบกพร่องตระกูลกู้ก็จะพลอยเสียชื่อไปด้วย แต่เด็กที่มาจากบ้านนอกต่อให้เรียนวิชามารยาทจะดีได้สักแค่ไหนเชียว ชื่อเสียงของอาจินก็มิควรเสียหายเพราะกู้ซีเฉียว ตระกูลกู้ไม่เลี้ยงคนไร้ประโยชน์หากตอนนี้อบรมสั่งสอนให้ดีอีกหน่อยอาจจะเพิ่มหนทางให้แก่ตระกูลกู้ก็เป็นได้ เนื่องจากกู้จูหุยไม่ได้ใส่ใจกู้สีเฉียวอยู่แล้วความคิดนั้นจึงวนอยู่ในหัวเพียงไม่นานก็หายไป กู้ซีเฉียวกลับมาที่ห้องนอนของตัวเองหลังจากผ่านหนึ่งชีวิตมาแล้วเธอก็ใจกว้างขึ้นมากเธอไม่ได้เก็บเรื่องเล็กเมื่อครู่มาเป็นอารมณ์ มาดูสิว่าใครจะหัวเราะดังกว่ากัน ระบบระดับความรู้สึกดีของเจียงซูเสวียนมีอยู่เท่าไหร่ เรื่องนั้นระบบไม่สามารถตรวจสอบได้ มือของกู้ซีเฉียวที่ถือเสื้อผ้าชะงักไปเธอเลิกคิ้ว แปลกจริงมีเรื่องที่ระบบตรวจสอบไม่ได้ด้วยเหรอ เดิมทีตัวฉันเป็นระบบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดเพียงแต่เจียงซูเสวียนแปลกเกินไป บนร่างของเขาถูกห่อหุ้มด้วยกลุ่มหมอกขาวฉันจึงไม่สามารถตรวจสอบความรู้สึกในใจได้ ระบบเศร้าสร้อยนี่เป็นครั้งแรกที่ระบบพบมนุษย์ที่มีลักษณะเช่นนี้ ไหนครั้งแรกที่เจอเขาระบบบอกว่าเขาเจตนาดียังจะให้จัดอยู่ในหมวดหมู่มิตรอยู่เลยไม่ใช่เหรอ กู้ซีเฉียวหยิบชุดเดินเข้าไปในห้องน้ำเปิดฝักบัวล้างตัว ระบบลูบคางด้วยความสงสัย ฉันแค่ปั้นเรื่องเพราะตอนนั้นระบบไม่สามารถตรวจสอบเขาได้จึงอยากให้คุณเพิ่มเขาในรายชื่อมิตรเพื่อจะใช้โอกาสนี้ตรวจสอบ แต่ว่าเฉียวเหมยเหรินทำไมคุณถึงเชื่อเพิ่มเจียงซูเสวียนทั้งที่ไม่เพิ่มชื่อของสยาจือจวินและเซียวหวินล่ะ ไม่ใช่กงการของเธอ ไม่นานในห้องก็เต็มไปด้วยไอสีขาวขุ่นกู้ซีเฉียวเอ่ยตอบเชื่องช้า ระบบสำลัก คืนนั้นกู้ซีเฉียวนั่งทำงานที่ครูสั่งจากนั้นเธอก็นอนลงบนเตียงและเข้าสู่พื้นที่เสมือนจริง เริ่มภารกิจคัดลายมือแล้วจึงทบทวนบทเรียน เมื่อเช้าเธอใช้เวลาอยู่ในพื้นที่เสมือนจริงเกือบหนึ่งเดือนเธอได้รวบรวมความรู้วิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยม เนื่องจากในพื้นที่เสมือนจริงมีหนังสือครบทุกเรื่องเธอใช้คะแนนสิบคะแนนแลกหนังสือระดับต้น ฉะนั้นเธอจึงมีหนังสือมัธยมระดับพื้นฐานครบทุกเล่มแล้ว พื้นที่ในห้วงอากาศแทบไม่ต่างจากชีวิตจริงถึงเวลาเล่นก็เล่นถึงเวลาเรียนก็เรียน เนื่องจากสูญเสียพลังไปไม่น้อยกู้ซีเฉียวจึงไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เสมือนจริงในช่วงบ่าย แต่ใช้เวลาตลอดทั้งบ่ายไปกับการฟื้นฟูพลังจิตเพื่อจะสามารถกลับเข้าไปได้อีกครั้ง พื้นที่เสมือนจริงเป็นพื้นที่ที่แยกขาดจากโลกโดยสมบูรณ์นี่เป็นอีกครั้งที่เธอถูกขับออกมาอย่างไม่ปราณีปราศัย เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวยังรู้สึกว่าตัวเองจัดการสิ่งต่างๆไม่เรียบร้อยและยังมีหลายอย่างที่เธอยังไม่ได้ศึกษา ระบบบอกเองว่าเธอใช้เวลาไปเพียงเดือนครึ่งยังไม่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ โปรดทราบระบบตรวจพบว่าพลังจิตของโฮสต์อยู่ในภาวะอ่อนกำลังระบบจะขับคุณสู่โลกแห่งความเป็นจริงในอีกสามวินาที กู้ซีเฉียวนอนอยู่บนเตียงใบหน้าซีเซียวเธอลูบหน้าผากพลางพิงหลังกับหัวเตียง เฉียวเหมยเหรินพลังจิตของคุณแข็งแกร่งไวมากแต่เมื่อเช้าคุณใช้เวลาไปแล้วหนึ่งเดือนบวกกับตอนนี้อีกครึ่งเดือน ถึงแม้คุณจะมีเวลาว่างแต่อย่างนั้นก็ไม่ควรหักโหม การตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นเรื่องดีแต่ความเหนื่อยล้าทางจิตจะส่งผลเสียต่อร่างกาย เมยเหรินคุณต้องรักษาสุขภาพอย่าหักโหมจนตัวตายเพราะระบบยังต้องพึ่งคุณ ระบบสวดยาวเหยียดน้ำเสียงแข็งกระด้างแฝงไปด้วยความกังวล กู้ซีเฉียวรับรู้ได้ อือฉันเข้าใจแล้ว เสียงอ่อนโยนของเธอครั้งแรกทำเอาระบบซาบซึ้ง วันถัดมาเธอต้องไปโรงเรียนคนขับรถยืนคอยท่าอยู่ที่หน้าประตูกู้ซีจินที่นั่งอยู่เบาะหลังโบกมือให้กู้ซีเฉียว น้องเมื่อวันเธอไปไหนมาพี่รออยู่ตั้งนานไม่เห็นเธอออกมาสักที กู้ซีเฉียวขึ้นรถกู้ซีจินดึงมือเธอมาจับพลางถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงเป็นใย กู้ซีเฉียวมองเข้าไปในตาของอีกฝ่ายดูเหมือนว่ากู้ซีจินจะเกิดมาพร้อมความสามารถในการแสดง แววตาของเธอดูเป็นของจริงและเนื่องด้วยสาเหตุนี้ชาติที่แล้วเธอถึงไม่ทันได้ระวังตัวเพราะหากดูแต่การแสดงออกของอีกฝ่าย ผู้ใดจะคาดคิดว่าความรู้สึกดีที่กู้ซีจินมีต่อตัวเองจะอยู่ในระดับลบสี่สิบแปดกันเล่า ฝีมือการแสดงดีขนาดนี้ไม่เข้าวงการบันเทิงจะเสียของเอานะ ครูเรียกฉันไปพบ กู้ซีเฉียวพิงเบาะพลางหลับตา เธอไม่อยากสนทนาด้วย กู้ซีจินเห็นดังนั้นใบหน้าของเธอก็ฉายแววสุดฉงน เธอสัมผัสได้ว่ากู้ซีเฉียวมีบางอย่างเปลี่ยนไป แม้เมื่อก่อนกู้ซีเฉียวจะไม่สนใจคนอื่นแต่สำหรับกู้ซีเฉียวพี่สาวคือคนที่ใกล้ชิดที่สุดแต่ตั้งแต่งานวันเกิดคืนนั้นเหมือนกับว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปเป็นคนละคน หรือว่างานวันเกิดคืนนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า กู้ซีจินใคร่ครวญหมู่นี้เวลาคุยกับสยาจือจวินเขามักจักแซงทำเป็นถามไถ่เรื่องของกู้ซีเฉียวอยู่บ่อยๆนั่นทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งยวดแม้เธอจะรู้ว่าสยาจือจวินไม่มีทางคิดเป็นอื่น แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่ต้องการให้เขาสนใจใครอีกนอกจากเธอ ตอนที่สิบสี่ ภารกิจใหม่ ทั้งคู่ไม่ได้สนทนาต่อเมื่อถึงโรงเรียนกู้ซีเฉียวเปิดประตูลงจากรถโดยไม่รอกู้ซีจิน กู้ซีจินลงจากรถแล้วยืนมองเงานั้นเดินห่างออกไปท่าทางของเธอยากเกินคาดเดาเธอกล่าวเสียดเย้ย เฮอแกมันรนหาที่ตายกู้ซีเฉียว ก็แค่ลูกนอกสมรสชั้นต่ำคิดจริงหรือว่าตัวเองเป็นคุณหนูรองตระกูลกู้หน้าขันสิ้นดี หากเธอคิดจะกำจัดแค่ดีดนิ้วชีวิตของหล่อนก็คงอยู่ไม่สู้ตายแล้ว ห้องคู่ขนานอยู่ชั้นห้าเธอเดินขึ้นมาพร้อมกลุ่มนักเรียนหลายคน เมื่อสายตาคู่หนึ่งเห็นเธอเขาก็แตกตื่นทันใด เฮ้เฮ้มาแล้วมาแล้วหลบเร็ว สาเหตุที่ทุกคนแตกตื่นเช่นนี้เป็นเพราะอูหงเหวินที่กำลังยืนอยู่ตรงกลางฝูงชน เมื่อวานเขานอนไม่หลับเลยทั้งคืน ทันทีที่หลับตาใบหน้าเย็นชาก็ผุดขึ้นในหัวยิ่งคิดถึงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งนอนไม่หลับ กู้ซีเฉียวช่วยเขาไว้นี่เป็นความจริงในตอนที่ใครๆต่างหลบหลีกไม่เข้าใกล้เขาเธอกลับเข้ามาช่วยเขา หากจะบอกว่าตัวเองไม่รู้สึกซาบซึ้งเขาก็ไม่เชื่อ แต่เขาเคยทำร้ายเธอโดยไม่รู้ตัว ประโยคนี้ฟังดูเนรคุณเล็กน้อย เขาที่นอนไม่หลับลุกขึ้นมาหาบางสิ่งเขาคุ้ยหาตามกล่องตามตู้กว่าจะพบจดหมายสารภาพรักฉบับนั้น อูหงเหวินรีตาทบทวนว่าจดหมายฉบับนี้มาถึงมือเขาได้อย่างไร คนเย็นชาอย่างเธอจะเขียนจดหมายรักฉบับนี้ให้เขาจริงๆงั้นหรือ เขายังคงสงสัยแต่ถึงอย่างไรเขาจะหาวิธีย้อนกลับไปแก้ไขให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เดือนโรงเรียนอีจงตกเป็นข่าวให้ทุกคนเล่าขานเสมอ มีคนมากมายรายล้อมส่วนมากแล้วเป็นนักเรียนจากห้องคู่ขนานที่อยู่บนชั้นนี้ โถงทางเดินมีคนเดินยืนออเบียดเสียดเสียงจอกแจ๊กจอแจน่ารำคาญ พลังจิตของกู้ซีเฉียวยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ตอนนี้ศีรษะของเธอยังปวดระบม เธอลูบหน้าผากพลางบริภาษเสียงเบา ระบบในห้วงอากาศจึงสร้างเกราะตัดเสียงรบกวนขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้น ครูหัวหน้าแผนกมาแล้ว เด็กนักเรียนในวัยนี้หวาดกลัวครูหัวหน้าแผนกอย่างไม่มีสาเหตุ อีกประการคือนักเรียนห้องคู่ขนานไร้ระเบียบกว่านักเรียนห้องอื่นๆห้องนี้เป็นห้องที่ครูหัวหน้าแผนกจับตาดูเป็นพิเศษ ฉะนั้นแล้วเมื่อได้ยินดังนั้นก็แยกย้ายสลายตัวไปโดยพลัน กลุ่มนักเรียนหายวับไปในชั่วพริบตาเหลือเพียงเด็กที่เรียนอยู่ในห้องนั้น แม้พวกเขาไม่เห็นเงาของครูหัวหน้าแผนกแต่ถึงเวลานั้นก็ไม่มีใครคิดจะหาว่าเสียงนั้นมีต้นตอมาจากที่ใด กู้ซีเฉียวเดินตรงไปที่ห้องของตัวเองด้วยสีหน้านิ่งเฉย เมื่อได้เห็นใบหน้าเย็นชาของหญิงสาวอุงเหวินกลับพูดไม่ออก คำจุกอยู่ที่ลำคอตอนที่มาถึงเขาพยายามคาดคะเนคำตอบของเธอว่าเธอจะยอมรับอย่างยินดีหรือว่าจะปฏิเสธ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรก็ไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังเห็นณตอนนี้ หญิงสาวไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองขนตายาวหลุบซ่อนแววตาสุกใส ใบหน้าสงบนิ่งเกินจะกล่าวแตกต่างกับหญิงสาวรูปงามอ่อนโยนที่เขาเห็นโดยสิ้นเชิง เฉียวเหมยเหรินฉันจะบอกอะไรคุณอย่างความรู้สึกดีที่อูหงเหวินมีต่อคุณอยู่ในระดับที่สูงมาก แต่ว่าเขาเป็นพวกตัวปัญหาผลลัพธ์หลังจากนี้คงจะไม่ค่อยดีใช่หรือไม่ ระบบถามขึ้นหลังจากที่สร้างเกราะแล้ว กู้ซีเฉียวถอนหายใจ เมื่อไหร่จะเลิกนิสัยชอบเดาความคิดคนอื่นเขาไปเรื่อยเสียที ผิดแล้วคุณสามารถช่วยเขาได้ ค่อยว่ากัน อูหงเหวินเห็นว่ากู้สีเฉียวไม่มีทีท่าว่าจะสนใจจึงเริ่มร้อนใจดวงตาดำสนิทของชายหนุ่มสว่างไสว ใบหน้าคมคายได้รูปขนคิ้วดกหนาจมูกเป็นสันโด่งรับรูปหน้า แม้เขาจะเป็นนักเรียนดีเด่นในห้องหัวกะทิแต่เขามักจะชอบเล่นบาสเกตบอลกับนักเรียนในห้องคู่ขนานอยู่บ่อยๆร่างของเขาสูงสง่ากว่านักเรียนคนอื่นๆมากแม้สวมชุดนักเรียนธรรมดาแต่กลับดูเท่เอาการ หลังจากที่มีคนเห็นว่ามีรถหรูยี่ห้อดังมารับเขากลับบ้านเขาก็กลายเป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียน ถึงขนาดที่บางคนจัดให้เขาอยู่ระดับเดียวกับสยาจือจวินที่เรียนจบไปเมื่อปีก่อนก็มี โดยปกติแล้วหนุ่มรูปงามคนนี้เป็นพวกหาตัวเจอยากอยากพบก็ใช่ว่าจะได้พบ แต่คราวนี้เขากลับมาปรากฏตัวอยู่ในห้องเรียนของพวกเขาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่จึงขอมองให้หนำใจ กู้ จะเข้าเรียนแล้ว กู้ซีเฉียวหยิบโทรศัพท์มือถือพลางชำเลืองไปที่ชายหนุ่ม อ้อ อูหงเหวินวางของในมือลงก่อนจะเดินออกจากห้องเรียนคู่ขนานไปครั้นเดินกลับมาถึงห้องเรียนตัวเอง เขาเพิ่งจะสำนึกได้ว่าเหตุใดเขาถึงเดินกลับมาแบบนี้เขาดูไม่น่าประทับใจสักนิดเลยหรือ ประหลาดเกินไปแล้วครั้นหวนคิดถึงใบหน้างดงามประหนึ่งภาพวาด เขาก็ได้แต่สรรหาเหตุผลที่ดูเหมือนจะฟังขึ้นให้ตัวเองหรือว่าเขาหลงความงามของเธอ เมื่อเขาจากไปแล้วกู้ซีเฉียวถึงได้สื่อสารกับระบบ ระบบตรวจพบว่าสมรรถภาพร่างกายของ host ย่ำแย่เกินไปจึงได้จัดตารางสำหรับออกกำลังกายไว้ให้แล้ว host จะต้องฝึกฝนร่างกายให้ระดับความแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม หากภารกิจสำเร็จจะได้รับคะแนนสะสม หนึ่งพัน คะแนนหากภารกิจล้มเหลวจะได้รับโทษขั้นที่สองตาบอดเป็นเวลาเจ็ดวัน ติ้งมอบหมายภารกิจภาคบังคับประจำวันออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง หากภารกิจสำเร็จจะได้รับคะแนนสะสมหนึ่งคะแนน หญิงสาวเลิกคิ้ว อะไรนะเมื่อวานฉันเพิ่งจะเอาชนะกลุ่มชายฉกรรจ์ไปนะ ระบบกระชากเธอกลับมาสู่ความจริงอย่างไร้ปราณี เฉียวเหมยเหรินหยุดเพ้อได้แล้วเมื่อวานนี้คุณใช้สกิลประมาจารย์ด้านวิทยายุทธ กู้ซีเฉียว เมื่อเด็กสาวที่นั่งอยู่ด้านหลังเห็นว่าอุงเหวินกลับไปแล้วจึงยื่นมือมาสะกิดหลังกู้ซีเฉียว เธอโน้มศีรษะเข้ามาใกล้พลางกระซิบถาม เฮ้กู้ซีเฉียวทำไมเธอถึงไม่สนใจเดือนโรงเรียนเลยเล่า กู้ซีเฉียวส่งยิ้มกลับไปพลางยื่นกล่องช็อกโกแลตให้เธอ ฉันให้ ฉัน เอาไปเถอะ เด็กสาวชะงักงันใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อเล็กน้อยเธอรับกล่องเหล็กไปอย่างระมัดระวัง หลังจากทำให้เพื่อนนักเรียนคนนั้นเงียบได้แล้วกู้ซีเฉียวก็หันกลับมาทำโจทย์ต่อ ดวงตาแหลมคมของเซียวอวินเห็นกระดาษข้อสอบที่เธอหยิบออกมาเธอจำได้แม่นว่าเมื่อวานกู้ซีเฉียวแก้โจทย์ข้อยากๆโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม เซียวอวินจึงหยิบชีตวิชาคณิตศาสตร์ออกมาและเขียนคำตอบสุดท้ายลงไป คือฉันขอดูชีตวิชาเลขหน่อยได้หรือเปล่า คิ้วและดวงตาโค้งลงเล็กน้อย เอาไปสิ เมื่อดูกระดาษคำตอบที่กู้ซีเฉียวทำเสร็จหมดแล้วเซียวอวินก็ได้แต่ฉงนสงสัย เธอเป็นตัวแทนในวิชาคณิตศาสตร์ตอนมัธยมสี่ และมัธยมห้าเธอเป็นตัวแทนไปแข่งขันได้รางวัลอันดับหนึ่งของประเทศจึงได้คะแนนเพิ่มอีกยี่สิบคะแนนสำหรับการสอบเข้าหาวิทยาลัย แต่เพราะคะแนนวิชาทักษะภาษาอยู่ในขั้นเกินจะเยียวยาจึงถูกจัดให้มาอยู่ห้องคู่ขนาน แต่ถึงแม้เป็นเซียนวิชาเลขในโรงเรียนอีจง เซียวอวินที่ดูชีตของกู้ซีเฉียวยังอดตะลึงไม่ได้ ลายมือตัวบรรจงงามเป็นระเบียบวิธีแก้โจทย์เป็นไปตามขั้นตอน โจทย์ที่ดูซับซ้อนในกระดาษกลับดูง่ายเพลินตา และที่สำคัญคือเธอไปดูคำตอบจากครูแล้วเธอคนนี้ทำไม่ผิดเลยสักข้อเดียวไร้กาจเกินไปแล้ว เซียวอวินจ้องดูกระดาษแผ่นนั้นอยู่นาน เธอพิจารณาอยู่เกือบตลอดช่วงเช้าก่อนจะพบว่า ระบบความคิดของคนผู้นี้แทบจะสู้กับอัจฉริยะอย่างโล่เหวินหลังได้เลยเพียงแต่ภาษาอังกฤษของเธอน้อยไปนิด เมื่อทำโจทย์คณิตศาสตร์เสร็จแล้วเซียวหวินหยิบกระดาษข้อสอบวิชาทักษะภาษาของตัวเองออกมาดู หกสิบคะแนนหญิงสาวเอากระดาษปิดหน้าตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ ติ้งมอบหมายภารกิจพิเศษช่วยเซียวหวินเพิ่มคะแนนวิชาทักษะภาษาก่อนถึงช่วงเวลาสอบเข้ามหาลัย หากภารกิจสำเร็จจะได้รับคะแนนหนึ่งร้อยคะแนน ระบบกล่าวเสียงเย็น กู้ซีเชียววางโจทย์เลขในมือพลางชำเลืองไปที่กระดาษข้อสอบในมือเซียวอวินก่อนจะมุมปากกระตุกอย่างอดไม่ได้ หกสิบ ห่วยแตกกว่าคะแนนภาษาอังกฤษของเธออีก นี่เธอเป็นคนจีนจริงๆหรือเปล่า ฉันจะบอกให้นะนี่มันหินเกินไป กู้ซีเฉียวปวดหัวคะแนนของเซียวอวินแม้แต่ครูผู้สอนยังทำอะไรไม่ได้ ต่อให้หนึ่งร้อยคะแนนจะดึงดูดใจเพียงใดแต่เรื่องนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยขนาดครูในโรงเรียนยังทอดทิ้งเธอ เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่เอาเธอมาอยู่ที่ห้องคู่ขนาน ห้องคู่ขนานดนเป็นพื้นที่ที่ถูกลืม เฉียวเหมยเหรินคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้ คุณสามารถใช้คะแนนสะสมของตัวเองแลกซื้อยาวิเศษให้อีกฝ่ายเพื่อให้ความจำของเธอพัฒนาไปอีกขั้น กี่คะแนน หนึ่งเม็ดใช้เก้าคะแนนแต่ถ้าซื้อห้าเม็ดจะมีส่วนลดให้ ไม่แนะนำให้ใช้ทางลัดเรายืนดูอยู่เฉยๆเถอะ ทำไมถึงได้งกขนาดนี้นะ